ไหม
ไอ้เหี้ยมันโคตรจังไรเลย ซอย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 เอ้าทำไมมึงไม่ซอยแล้วเออนี่ไงซอยซอยแล้วนะซอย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  ซอยซอย ไอ้เหี้ยโคตรทุเรศเลยซอย ทำไมเราบอกเกมจังไรอย่างเงี้ย ซอย
รู้ไหมว่ามันเป็นเกมที่ใสๆมากเลยนะใสๆอย่าคิดมาก
อย่าคิดมากเลยว่าสิ่งที่มันทำนี่มันคิดมันไม่ให้คิดมากเลยวะ
แบบคริสต์มาส
ไอ้เหี้ย
คริสต์มาสคริสต์มาส
ทุเรศมากเลย
คนปกติเขาไม่คิดนะ
ไม่จริงไม่เชื่อยงต้องหันมาดูมุมกล้องอื่นยงต้องหันมาดูมุมกล้องอื่น ใครเปิดห้องน้ำมานี่แบบดูเลย
โอ้เครียด โอ้ยแย่
รอยัลไฮไม่ใช่เกมเออนี่ไงนี่ไงนึกออกแล้ว
อะทำอะไร
ตบตบเท้านึกออกแล้วตั้งชื่อคลิปว่าอะไรรอยัลไฮไม่ใช่เกมเด็ก
ไม่เดี๋ยวนะอันนี้อัดเหรอ
เออก็บอกอยู่ว่าอัดคลิปดีไหมอัดดีกว่าอืม
อัดทำไม
อืมก็มันฮาดีอ่ะเงี้ยว
ทำไมมันขึ้นช้าจังมันค้างที่72%เนี่ย
ของพี่74แล้วมันก็ยังค้างอยู่เอาใหม่เอาใหม่ออกมา ออกมาออกมาเอา
เปิดน้ำใหม่
เอ้า
เปิดน้ำใหม่ก็ได้
เอ้า
นี่ไงขึ้นละ
ไปอ่านหรือเปล่าว่ามันเอาแก้ม
เอ้าทำไม ของพี่ไม่ขึ้น
ทำไมมันค้างวะงง
เอ้ยของมันเอาใหม่ เปิดใหม่ดิ
เปิด
พรุ่งนี้ไปซื้อเบิกเงินหน่อย
แปะ
เอ้า
เปิดเอาเปิดแล้ว
ทำไมของพี่มันไอเนี่ยไม่ขึ้นอะไรเลยอะ เบลก็
มันค้างงง
โอ้ยเฮียกูเข้าอีกห้องก็ได้วะไอเวน
นี่แต่แพงๆอยากได้แต่นมว่ะ อยาก
ยงพี่ว่า error แล้วอะ
แบบเออเลยทำไงดีฆ่าตัวตายไม่ได้ด้วย
นี่ไง
สิฆ่าตัวตายทำไมแค่น้องขอเงินแค่นี้
เอออ้าวทำไมพี่ได้อ้าว
ฮะอะไรไม่ใช่เล่นเกม
เอ้าเออว่ะฆ่าตัวตายไม่ได้เออเชื่อแล้ว
โอ้โห map error
เออมันจะซื้ออยู่มันจะซื้อทีหลังนะอยู่ ไม่คนละเรื่องเดียวกันเลย
ออกเกมดีไหมเนี่ยอะมึงค้างคราวนี้มึงค้างยาวเลยเนี่ยยงพี่ค้างยาวเลย
ใช่แบบ map error map error
ออกไปไหนมัน
โอ้ย
ปล่อยมัน
เครียด
ไอ้เหี้ยกวนตีนเดี๋ยวกูไปเป็นอุลตร้าแมนอีกรอบหรอกไอ้เวน
เอาระยะอะไรมันแบบ
เป็นยอดมนุษย์เอาตูดแล้วมัน
ของกินเองเนี่ยซื้อนม เอลมอน เอามาว่างไปหาอีกแล้วเดี๋ยวกันลูก ไม่เอาแบบที่แบบที่เด็กกับพี่ยงได้กินปะ
ทำไมไม่คือลือซาโกจาเลยครับฟู
แป๊บ
ก็กินก็
โหลดแมปหายง ไม่ดิพี่ไปเอง
อันนึงอยู่นี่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 
วาร์ปเลย ฟิง
แปดสิอ้วน
เดี๋ยว ไปว่าไปนะ13
วิ่งวิ่งวิ่งคาถาเวทมนต์เหมือนซากุระเกมอะไรนะการ์ดแคปเตอร์ซากุระเลย
เออ ว่าไปยังอ่ะว่าไปแล้วบอกไว้นะ
ถึงแล้ว
โอเคกำลังตามไป
เป็นบ่อยแต่ยุซื้อมาใหญ่เลยค่ะ เด็ก มันจะหมดแบนแล้วไปชาร์จหนึ่ง
เกิดเป็นคนไทยควรภูมิใจความเป็นไทยๆครับสรุปป้ายเป็นภาระคนหรือคนเป็นภาระป้ายเออนั่นสิ
อาวาบมาแล้ว
พี่รออยู่ในห้องน้ำอยู่นะฮาฟู
แป๊บนึงนะกำลัง ตัวละครง่วงนอนแล้วหนึ่ง
ไม่
แชบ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 โอเคมา เปิดประตูเลยมาเดินเข้ามาโอเค เอาใหม่
เอ้า เอาปิดทำไม
เปิดน้ำสิ
แต่มันก็เยอะแต่ลูก
ไม่ปิดอ้าวทำไมมันเริ่มใหม่ที่0%
ของพี่70%
อ่ะอันนี้มันเริ่มที่ศูนย์อะเหนียว
แต่ยัง
แดงโอโรมา ไอ้สีขาวเออโอเคนวัตกรรมใหม่เจียวเจี๊ยบผลิตฝักบัว
น้ำแข็ง ยมหนังเป็นเพลง
ไม่ใช่แล้ว
เอาของไปเหรอ
เพิ่งสังเกตว่าชุดนี้มัน อันนั้นเล็บด้วย ทาเล็บ
เหรอ
ใช่
มีอะไรที่บอก
เย
สีแดง้ด้วย
level up
ความชอบคนเด็กกับความชอบของยางมันไม่เหมือน
level up เลยแค่200เพชรเองไม่คุ้มเลย
เอา ไปเอาที่พาร์ทเมนต์ก็ได้
จริงครับ
สวยกับทำเต้าหู้
ไม่สามารถเข้าไปหายงได้ไม่เป็นไร
บิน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 ขึ้นดิบินได้ไหม
โอ้ยถ้าได้ก็ดีดิ แล้วดูพี่ตอนนี้ดิ
<laughs> เหมือนคนโรคจิต
ฮะ
ลองเข้าอีกห้องหนึ่งแล้วกระโดดมาได้ไหม
ก็ไม่ได้ไงถ้าได้ก็ทำไปตั้งนานแล้ว
เอา
นี่เออ
ก็ได้ดีว่ะ
สัตว์ มันบั๊กมันบั๊ก มันบั๊กเข้ามา มันต้องเอาบินหัวชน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 
เฮ้ย
เลยอ่ะ
ไอ100%วิ่ง แล้วก็ปิดน้ำเพื่อการประหยัดไฟ
อยู่แล้ววิดีโออีเหนียวจะขนาด
แล้วก็วาร์ปไปอพาร์ตเมนต์เลย
ไปคำเดียวเบิด โอ้โห คนเป็นยักษ์นี่คนเป็นยักษ์ ไปเลยเมื่อกี้เอาปลาหมึกก็สดๆเอาดิ้นเอาดองแดงดองแดง ดูดูดูปลาหมึกยังดิ้นอยู่เลย ที่กำลังสู้ๆอยู่อยากกินแล้วก็ได้หายที่
อ่ะยายจ๋าเล่นไอโฟนเป็นด้วย
ปลาสดๆ
อืม
ปลามันจะเป็นยังไงน้องจ้ะ ใจ ไป
ทำไมแมปค้างอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย ตายแมปค้าง
ดูผัวเมียคู่นี้นะ
ตายแล้วแมปค้างเฮ็ดจั่งใดดี
ไอ้ผัวก็แยกมัน
ผมเครียดแล้วเด้อ
ไม่รู้สิ
เอ้ยนี่ไงแมปไม่ค้างเอ้ยโทรแล้วโทรแล้วโทรแล้ว ตอนนี้ท่านทำแบบนี้ เออภาพไม่โหลดสุดยอดไปเลยคุณผู้ชม
เอาพลังไปปล่อยใส่ชาวบ้าน
ก็ได้ตามหมูมีอย่างมาเสี่ยงอยู่ละ
แบบไม่โหลดอ่ะทำไงดี หัวโล้นเลย
เหรอแมปไม่โหลดเหรองั้นต้องเข้าไปเพื่อช่วย
ใช่แบบไม่โหลด เฮ้ยเป็นไปไม่ได้อ่ะปกติเครื่องมันก็พอโหลดอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมนี่มัน จู่ๆมันไม่โหลดสเปคคอมที่กากขนาดนี้เหรอเนี่ย
ที่สมกับหน้าตาเนาะใช่ ตอนยังไม่กินก็ดูดีดีดูพอแดกเข้าไป ว่าคนนี้กินเลยเลยโอ้ดู แบบ อะไรพวก
เอ่มท่านวาร์ปได้ไหม
มูมามดูทำไมทำอะไร
หมายถึงว่าวาร์ปไปอพาร์ตเมนต์อ่ะเดี๋ยวไปรอ
ไม่กินแล้ว
วาร์ปมาที่อพาร์ตเมนต์ล็อบบี้แล้ว
ดูจนยา
โอเค
โอ้
เสร็จแล้วบอกด้วยจะวาร์ปตาม
อืม
What the fuck โอนหวยแล้วดิ
ถึงแล้ว
นอน
โอเคกำลังตามไป
ปลาเป็น มาลามาละ ก็แข็ง
อยู่ไหนอ่ะอ๋อลงหัว
จะเอ
หัวโล้นไหม
ไม่
โอเค
เฮ้ยเด็กเกาะเบาะ
<laughs>
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แค่
เฮ้ยใช้ต่อจากคุณภรรยาเลยฮอฟ โอ้ยได้มาต้องพันกว่านอนเลยโอ้0%โอ้ นอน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 กี่เปอร์เซ็นต์
โดนเหมือนกัน
โอเคงั้นรอ
อยากนอนบนตัวอยากนอนบนตัวทำไงอ่ะ เออเออ
นี่ไง
ไม่งั้นแม่ก็จะ
เอาอยู่นี่ดิจะหัน
<laughs>
ทำไงดีวะจะหัน
เลยต้องยอมซื้อ
แก๊บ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 
โคตรทุเรศเลย
แก๊บแก๊บ นี่ไงไปงี้นอนงี้เลย นอนไม่รู้กี่หน่อย
โอ้ยทุเรศมากเลย เอาอะไรให้ดมเนี่ย มันนอนบนตัวไม่ได้มัน error เอ้ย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  เอ้ยเกือบได้แล้ว เออ มันในเมื่อบนตัวไม่ได้ข้างๆเลยเอ้าหมุนทำไมอะ
แม่อยากได้แบบอันนั้นจริงอ่ะ อยู่นี่ดิอยู่นี่อยู่นี่
นี่ไง
อ่ะ หันหัน หันหันเงียบ
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
ถ้าไปเย่นอนดิ้นอย่างนี้ท่านทานออกว่าไงเนี่ย
ว่าไม่รู้ละเมอ ละเมอ ละเมอ เข้าใจไหมว่าละเมอ
อะไร ออก ได้ยินเสียงเหมือนคนเข้าดิ
ก็นี่เน็ตมันกากไง
โอเค
เนี่ยดูคนละเมอดู ละเมอ เตียงอุ่นเลย <coughs> ถ้าเห็นในจอเรานี่คงจะฮาหน้าดูเลย
อ่าฮะ
เป็นไงเท่ไหมเท่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวเรา
นี่
ทำไมมันหลุดออกจากเตียงวะ เอ้า
จะตกเตียงแล้วนั่น
เอ้าโอ้ยโอ้ละเมอละเมอละเมอเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่เต็มเลย
เต็มแล้วเนี่ยลุกแป๊บ
โอเคเต็มแล้ว
ตอนนี้ท่านได้ level up แล้ว
โอ้โห118โอ้
รวย รวยมาก
ค่าแค่40เอง มานั่ง ปิดม่าน โอ้ยต่างคนต่างนอนเหรอ
แป๊บแป๊บ
อืม
ไปถึงน้องบอกพ่อเหยียบหลังให้หน่อยท่านแรงเยอะ
กระทืบแต่กระดูกแหลกแน่เลย
ไปอะ มีท่าคนนี้ไหมมีท่าที่มันเหมือนตัวจริงไหมอยากรู้ โอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
อุ้ย แบบไม่น่ารัก
ถึงแม้ว่ามันจะบั๊กไปบ้างแต่ไม่เป็นไร
ท่านอ๋องจับท่านนุ่มจังเลย
เหรอเย่เออแต่ไม่นั่นไม่ใช่ตักนะ ดูมันจักรเล
อ่ะ
เฮ้ยใช้พลังได้ปะ
<laughs>
โอ้โหใช้ได้หมดเลย
มา มีท่ากว่านี้ไหม
ยงดูนั่นดิ
อันนี้ท่าอะไรอ่ะ โอ๊ย
ไปเปิดแล้ว
ไม่มีท่าอื่นเลย โอ้โหพลังของเรานี่มันสุดยอดขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้ยนี่มันไปเย่ชัดๆไปเย่นอนอย่างนี้แหละใช่เลย
เหรอ
ของฟรีของฟรี
ตอกสดตอกสด
เฮ้ยเอ้ยไฟไหม้ ปิดเดี๋ยวนี้ใครสั่งให้ทำไฟไหม้บ้าน
ไม่รู้ฮาฟู
โอ้ยจะปิดแก๊สยังไงเนี่ยมองไม่เห็น
มองไม่เห็น นี่ไงเจอแล้วเจอเตาแล้วหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกโอ้โห
เอาแก้วใส่ตา การ
โอ้โหเฮ้ยตรงนี้
ท่าน
ยังไม่ไหม้ตรงนี้ยังไม่ไหม้แต่เดี๋ยวก็จะไหม้แล้วแหละ
ท่านอ๋อ
อะไรเยเออ
ไปไหม
เปิดม่านโอ้ยเปิดม่าน เปิดม่านหนี bye bye คอนโดเช่ามาเท่าไหร่ไม่รู้ไปละ ข้าอยู่นอกคอนโดแล้วเย่เออ เฮ้ยบินดูบินดูโอ้เมืองสงดงามแต่มันงามแค่นี้แหละ
มันเท่าไหร่เนี่ยมัน2D ป่ะเนี่ย
เออใช่2D ระเบิดโอเคขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
เอียดเวอร์ <chuckles>